ได้เวลา เอาดีเข้าตัว
คุณเคยทำอะไรตอนที่ยังไม่พร้อมไหมครับ สวัสดีครับพบกับผม Chatchawan Sangpreedekorn และรายการเอาดีเข้าตัวรายการที่จะคอยมาหมั่นเติมวิตามินดีดด้วยเรื่องราวแล้วก็แรงบันดาลใจ เพื่อเพิ่มพลังและภูมิต้านทานในการใช้ชีวิตให้กับพวกเราในทุกๆวัน ถ้าเกิดใครนะฮะได้ฟัง episode ก่อนๆนะครับก็จะทราบว่าผมเนี่ยได้มีเกริ่นไปนะฮะว่าในวันที่สองสิงหาคมที่ผ่านมานะครับผมได้มีโอกาสในการที่จะไปลงแข่งนะครับไตรกีฬาตอนนี้อย่างที่สัญญาไว้นะฮะว่าหลังจากที่แข่งเสร็จแล้วนะครับจะกลับมาเล่าสู่กันฟังนะฮะว่า ประสบการณ์ในการที่ลงแข่งไตรกีฬาเป็นครั้งแรกนะครับมันเป็นยังไงนะฮะวันนี้ก็ได้มีโอกาสแล้วนะครับที่จะมาสรุปนะฮะประมวลความคิดนะฮะหรือว่าสิ่งที่ได้รับนะครับจากการที่ได้ไปลงแข่งไตรกีฬาครั้งแรกมาเพื่อที่จะเล่าสู่กันฟังนะฮะ ซึ่งก่อนที่จะเล่าให้ฟังนะครับขอเกริ่นนิดนึงก่อนนะฮะถึงที่มาที่ไปนะครับที่ผมเนี่ยได้ไปลงแข่งไตรกีฬาเริ่มแรกเลยนะฮะก็มาจากการที่ปีนี้นะครับผมตั้ง New Year Resolution นะฮะหรือว่าเป้าหมายประจำปีเอาไว้นะครับว่าอยากจะลองท้าทายตัวเองนะฮะจากที่ปกติเนี่ยผมเป็นคนที่ไปวิ่งนะฮะลงแข่งรายการวิ่งอยู่แล้วนะครับปีนี้เนี่ยก็อยากจะท้าทายขีดความสามารถตัวเองดูนะฮะด้วยการที่ไปลงแข่งไตรกีฬาซึ่งประกอบไปด้วยกีฬาอื่นๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นว่ายน้ำนะครับวิ่งแล้วก็ปั่นจักรยานนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วนะฮะกีฬาประเภทนี้เนี่ยมันต้องใช้ความอึดมากๆนะครับแล้วก็ควรจะมีการฝึกซ้อมนะฮะแต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะฮะผมก็อ้างโควิดไปเรื่อยนะฮะ ก็ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสในการที่จะได้ซ้อมน้อยมากนะครับเพราะว่าอย่างสระว่ายน้ำเองนะครับมันก็ปิดนะฮะทำให้ผมเนี่ยไม่ได้มีโอกาสในการที่จะไปซ้อมว่ายน้ำเลยนะครับหรือว่าการปั่นจักรยานเองนะฮะช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนนะครับทำให้ได้ปั่นนะฮะได้ฝึกซ้อมในการที่จะปั่นจักรยานเนี่ยน้อยลง แต่ว่าเนื่องจากรายการที่ผมไปลงแข่งนะฮะเป็นรายการที่ชื่อว่า Bike Zone Tri Dash Bangkok นะฮะซึ่ง ก็ได้รับผลกระทบจากการที่มีโรคโควิดระบาดเหมือนกันนะครับทำให้ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยมีค่อนข้างจะน้อยนะฮะแล้วก็ตอนแรกเนี่ยผู้จัดงานนะฮะเขากะที่จะยกเลิกการแข่งขันนะครับแต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์เนี่ยมันเริ่มดีขึ้นแล้วนะฮะแล้วก็ทางผู้เข้าแข่งขันหลายๆคนนะครับเขาอยากให้มีการจัดการแข่งขันต่อไปนะฮะเขาก็เลยลงสมัครนะฮะลงสมัครแบบเปล่าๆนะครับแล้วก็เอาโควต้าที่ได้สมัครเนี่ยนะครับมาแจกให้กับคนที่สนใจนะฮะแต่ว่าขาดแคลนทุนทรัพย์นะฮะหรือว่าอาจจะติดปัญหาต่างๆนะครับให้สามารถที่จะมาสมัครเพื่อที่จะทดลองการแข่งขันได้ฟรีเพราะฉะนั้นนะฮะพอมีโอกาสแบบนี้นะครับผมก็เลยตัดสินใจในการที่จะส่งอีเมลไปนะฮะเพื่อที่จะสมัครแล้วก็ลองแข่งเป็นครั้งแรกนะฮะเรียกว่าครั้งนี้เนี่ยได้ไปลองแข่งขันแบบฟรีๆไม่เสียสตางค์นะฮะ นั่นก็เป็นที่มานะฮะของการที่ผมได้มีโอกาสลงแข่งไตรกีฬาเป็นครั้งแรกนะครับส่วนไปมาแล้วนะฮะจะได้อะไรกลับมาบ้างไปฟังพร้อมกันได้เลยครับ สำหรับการลงแข่งไตรกีฬาในครั้งนี้นะฮะผมคิดว่าผมได้ข้อคิดนะฮะหรือว่าสิ่งที่คิดได้ในระหว่างที่ปฏิบัติกิจกรรมทั้งสามอย่างนะฮะได้มาสามข้อนะฮะสมกับที่เป็นไตรกีฬานะฮะไตรแปลว่าสามนะฮะผมก็ได้ข้อคิดมาสามข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อแรกเลยนะฮะเนื่องจากว่าสถานการณ์นี้นะฮะผมเนี่ยไม่ได้ตั้งใจที่จะสมัครนะครับแต่ว่าเผอิญว่ามันมีเหตุการณ์นะฮะก็คือตั๋วฟรีเกิดขึ้นนะครับทำให้ผมเนี่ยต้องลงแข่งโดยที่ผมไม่ได้คิดมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยได้เรียนรู้มานะฮะว่าอย่างแรกเลยความพร้อมเนี่ยมันคือความไม่พร้อมนะฮะแล้วก็ความไม่พร้อมเองนะครับมันก็คือความพร้อมอย่างหนึ่งเพราะว่าหลายๆครั้งนะฮะที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเรามักจะรอให้ตัวเองพร้อมก่อนนะครับเหมือนอย่างตอนแรกเนี่ยที่ผมตัดสินใจว่าปีนี้ผมจะลงแข่งไตรกีฬานะฮะผมก็คิดว่าอ่ะผมจะต้องซ้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการว่ายน้ำปั่นจักรยานแล้วก็เรื่องของการวิ่งนะฮะแต่สุดท้ายนะฮะอย่างที่เล่าไปนะครับว่าพอเหตุการณ์มันฉุกละหุกนะฮะมันเกิดมีโอกาสเข้ามานะครับผมก็ตัดสินใจลงแข่งโดยที่ผมเนี่ยยังไม่ได้มีความพร้อมนะฮะ ซึ่งนอกจากเรื่องของความฟิตของร่างกายแล้วเนี่ยการลงแข่งไตรกีฬานะครับมันจำเป็นต้องมีอุปกรณ์หลายอย่างเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชุดแข่งนะครับซึ่งเพื่อที่จะทำเวลาให้ได้ดีแล้วก็สะดวกครับมันควรจะมีชุดไตรกีฬาซึ่งเราสามารถใช้ทั้งว่ายน้ำนะฮะใช้ทั้งปั่นจักรยานนะครับแล้วก็สามารถที่จะใส่วิ่งได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมก็ไม่มีนะครับรวมถึงเรื่องของจักรยานเองนะฮะซึ่งปกติแล้วเนี่ยผมเป็นคนปั่นจักรยานแต่ว่าปั่นจักรยานพับนะครับซึ่งมันก็จะมีความเร็วสูงสุดในการที่จะปั่นอยู่นะฮะประมาณยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณนี้นะครับแต่ว่าการที่จะไปแข่งไตรกีฬานะฮะความเร็วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะฉะนั้น หลายคนนะฮะต้องเรียกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาก็จะใช้จักรยานเสือหมอบซึ่งสามารถที่จะทำความเร็วได้มากกว่านะฮะคือสามารถทำสปีดขึ้นไปได้ตั้งแต่สามสิบกิโลเมตรถึงห้าสิบกิโลเมตรกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งตรงนี้นะฮะผมก็ไม่มีอุปกรณ์เหล่านี้เลยนะครับแต่ว่าเนื่องจากตัดสินใจไปแล้วนะฮะว่าจะลงแข่งนะครับตอนแรกด้วยความไม่พร้อมนี้นะฮะมันก็ทำให้ผมเนี่ยตัดสินใจว่าหรือผมจะยังไม่ไปแข่งในครั้งนี้ดีนะฮะเพราะว่าผมไม่พร้อมในหลายๆอย่างนะครับซ้อมก็ไม่ได้ซ้อมนะฮะอุปกรณ์ก็ไม่มีนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะฮะว่าความพร้อมกับความไม่พร้อมเนี่ยมันเป็นแค่ข้ออ้างนะฮะจริงๆแล้วถ้าเราอยากจะทำจริงๆนะครับความไม่พร้อมเนี่ยมันก็เป็นความพร้อมได้นะฮะเพราะว่าอย่างแรกเลยเวลาที่เราไม่พร้อมนะฮะ แล้วเราได้มีโอกาสลงไปทำครับไปทำสิ่งนั้นเนี่ยอย่างน้อยมันก็เป็นการที่ทำให้เราได้รู้นะฮะทำให้เราได้เป็นการซ้อมนะครับเพื่อที่การแข่งครั้งหน้าเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างนะฮะซึ่งนั่นก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกนะครับเพราะว่าพอผมลงไปแข่งนะฮะผมก็รู้นะครับว่าเออประสบการณ์นะฮะความเจ็บปวดในระหว่างที่ว่ายน้ำเสร็จนะฮะมันเหนื่อยขนาดไหนนะครับแล้วยังต้องมาปั่นจักรยานต่อเนี่ยขามันล้าแค่ไหนพอปั่นจักรยานเสร็จนะครับจะต้องมาวิ่งต่อเนี่ยโอ้โหอาการมันย่ำแย่มากๆเลยนะฮะคือผมเนี่ยแทบจะวิ่งไม่ไหวเลยนะฮะต้องบอกแบบนี้นะครับเพราะว่า ไม่เคยใช้กล้ามเนื้อนะฮะเยอะขนาดนี้แล้วก็ทำกิจกรรมหลายอย่างขนาดนี้จนสุดท้ายเนี่ยผมต้องใช้การเดินแทนการวิ่งนะครับแต่ต้องบอกเลยว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกมากๆเพราะว่าผมรู้เลยนะฮะว่าผมเนี่ยจะต้องกลับมาแก้ไขตรงไหนเพื่อให้การแข่งครั้งหน้าของผมเนี่ยมันทำได้ดีขึ้น คือสุดท้ายเนี่ยผมทำทั้งสามกิจกรรมจนจบนะฮะแต่ว่าเวลาอาจจะไม่ได้ดีมากนะฮะแล้วก็มันไม่ได้ทำกิจกรรมเหล่านั้นเนี่ยอย่างเต็มที่อย่างที่บอกไปแล้วนะฮะอย่างการวิ่งเนี่ยผมต้องใช้การเดินเอาการว่ายน้ำสี่ร้อยเมตรเนี่ยผมก็ไม่สามารถว่ายได้ตลอดนะฮะต้องมีการหยุดพักนะครับแต่ว่ามันทำให้เราได้รู้เลยว่าอ่ะเราต้องซ้อมในเรื่องของการลองไปปั่นจักรยานนะฮะแล้วก็ลองวิ่งต่อเนื่องจากการปั่นจักรยานเลยเพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันเคยชินมันคุ้นเคย นั่นเป็นเรื่องของร่างกายนะฮะอย่างเรื่องของอุปกรณ์เองนะครับผมเนี่ยขาดแคลนอุปกรณ์อย่างที่บอกไปนะฮะแต่ว่าสุดท้ายเราก็สามารถที่จะหยิบยืมได้นะฮะก็คือเพื่อนเนี่ยพอรู้ว่าผมจะไปแข่งไตรกีฬานะฮะก็ให้ยืมจักรยานเสือหมอบมานะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะฮะที่ขายอุปกรณ์ไตรกีฬาอยู่นะฮะก็ให้ยืมชุดแข่งไตรกีฬานะให้ยืมหมวกว่ายน้ำให้ยืมหมวกสำหรับการวิ่งมานะฮะซึ่งอันนี้ต้องขอขอบคุณเขาไว้ณที่นี้ด้วยเลยนะฮะ นั่นเป็นข้อแรกนะฮะที่ผมค้นพบในระหว่างนะฮะแล้วก็หลังจากที่จบการแข่งขันไตรกีฬาแล้ว เรื่องที่สองนะครับที่ผมได้เรียนรู้จากไตรกีฬานั่นก็คือว่าถึงแม้ไตรกีฬาจะมีกีฬาหลายประเภทนะครับแต่ว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องเก่งทุกกีฬานะฮะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราอาจจะโฟกัสนะครับในเรื่องที่เราถนัดนะฮะเช่นบางคนเนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็จะไม่ถนัดว่ายน้ำนะฮะแต่ว่าเขาก็จะฟิตซ้อมตัวเองนะครับในเรื่องของการปั่นจักรยานแล้วก็เรื่องของการวิ่งซึ่งทั้งสองอย่างนั้นนะฮะใช้เวลามากกว่าการว่ายน้ำนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราทำเวลาในการวิ่งได้ดีนะฮะมันก็อาจจะมาช่วยรักษานะฮะเวลารวมในการแข่งขันของเราเนี่ยให้มันสั้นขึ้นนะฮะหรือว่าบางคนอาจจะปั่นจักรยานได้เก่งนะครับแต่ว่าไม่ถนัดว่ายน้ำซึ่งตรงนี้นะครับเราอาจจะแค่ฝึกซ้อมนะฮะให้เราสามารถทำทั้งสามอย่างได้นะครับแต่ว่าให้โฟกัสไปเลยว่าสิ่งไหนที่เราทำได้ดีนะฮะแล้วก็จะสามารถที่จะแซงนะฮะหรือว่าทำเวลาได้ดีขึ้นได้ แล้วก็เรื่องที่สามนะฮะซึ่งผมได้เรียนรู้เนี่ยก็คือว่า ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการแข่งขันนะฮะแล้วก็มีผู้เข้าแข่งขันคนอื่นนะครับในการที่จะมาช่วยกระตุ้นนะฮะให้เราเนี่ยพยายามมากขึ้นให้เรามีเป้าหมายในการที่จะชนะมากขึ้นนะครับแต่ว่าหลายเรื่องนะฮะเราก็ไม่สามารถที่จะแข่งกับคนอื่นได้นะฮะต้องบอกเลยว่าเนี่ยผมเรียนรู้นะฮะตอนที่ผมเนี่ยมาปั่นจักรยานนะครับคือตอนที่ผมว่ายน้ำเสร็จนะฮะคือผมเนี่ยค่อนข้างจะว่ายน้ำได้เร็วนะฮะทำเวลาได้ค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็มีเพื่อนร่วมลู่นะฮะในการที่จะแข่งว่ายน้ำเนี่ยนะครับซึ่งผมแซงเขาไปเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ว่าทีนี้พอมาถึง step ของการปั่นจักรยานนะครับคือผมก็เห็นเพื่อนร่วมลู่ของผมที่ผมแซงมาเนี่ยฮะเขาปั่นจักรยานแซงผมไปนะครับซึ่งตอนแรกนะฮะผมก็เฮ้ยรู้สึกว่าไม่ได้แล้วนะฮะเราโดนแซงแบบนี้นะครับเราก็พยายามที่จะปั่นแซงไปแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าหลายเรื่องเราแข่งกันไม่ได้นะฮะนั่นก็เพราะว่าสมรรถภาพหรือว่าตัวจักรยานนะฮะตัวอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยของผมเนี่ยมันเทียบเท่าเขาไม่ได้จริงๆนะครับว่าจักรยานเนี่ยครับมันมีหลายเลเวลมีหลายราคานะฮะมีหลายฟังก์ชันนะครับอย่างบางคันเนี่ยเขาเป็นจักรยานไตรกีฬาโดยเฉพาะเลยนะครับเพราะฉะนั้นน้ำหนักมันก็จะเบามากนะฮะสรีระในการที่เรานั่งในการขับเนี่ยนะครับมันก็จะแตกต่างนะฮะคือมันก็จะส่งผลต่อความเร็วนะครับรวมถึงเรื่องของ speed เกียร์นะฮะซึ่งยิ่งแพงนะครับมันก็ยิ่งมี speed เกียร์เนี่ยมากขึ้นทำให้ปั่นง่ายขึ้นนะฮะหรือว่าปั่นได้เร็วขึ้นตรงนี้เนี่ยคือถึงแม้ผมจะอยากแซงกลับไปในตอนนั้นนะฮะแต่ว่าด้วยสิ่งที่ผมมีนะฮะคือจักรยานที่ผมใช้อยู่เนี่ย ยังไงนะฮะมันก็ไม่สามารถที่จะไปแซงจักรยานที่มีศักยภาพมีสมรรถภาพที่ดีกว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นในบางเรื่องเนี่ยเราอาจจะต้องปล่อยวางนะฮะอย่างที่เขาบอกว่าแข่งบุญแข่งวาสนาเนี่ยมันแข่งกันไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยแข่งกับจักรยานที่มีสมรรถนะต่างกันเนี่ยมันก็เป็นไปได้ยากโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่เราเนี่ยซ้อมมาน้อยด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งเราใช้พลังมากไปเท่าไหร่มันอาจจะเป็นการสิ้นเปลืองนะครับเราอาจจะต้องเก็บพลังงานนั้นไว้นะฮะเพื่อไปแข่งในสนามที่เราถนัดแทน นั่นก็เป็นสามเรื่องราวนะฮะที่ผมได้เรียนรู้นะครับจากการไปแข่งไตรกีฬามานะครับก็สรุปมาเล่าสู่กันฟังนะฮะซึ่งตอนแรกนะฮะเหนื่อยมากๆเลยนะครับจากการที่แข่งเสร็จนะครับแต่ว่าก็รู้สึกว่าอ่ะจริงๆแล้วเราก็สามารถที่จะทำได้นะฮะก็ภูมิใจในตัวเองเล็กๆนะครับแล้วก็คิดว่าเราน่าจะสามารถกลับมาฝึกซ้อมนะฮะเพราะเรารู้แล้วว่าเราเนี่ยบกพร่องตรงไหนนะครับแล้วก็คิดว่าครั้งหน้าเนี่ยน่าจะมีอีกแน่นอนนะฮะน่าจะมีไตรที่สองไตรที่สามเกิดขึ้นนะครับหลังจากที่ได้ซ้อมนะฮะหลังจากที่เราได้มาแก้ไขข้อบกพร่องของเราเอง ก็หวังว่าเรื่องราวในวันนี้นะฮะน่าจะได้ให้ข้อคิดนะครับกับหลายๆคนนะฮะในการใช้ชีวิตนะครับถ้าเกิดว่าเรายังไม่พร้อมในการทำอะไรหลายๆอย่างนะฮะบางครั้งเนี่ยก็ลองทำดูก็ได้นะครับถือว่าเป็นการฝึกซ้อมให้เราเนี่ยได้มีความพร้อมได้ในที่สุดครับ และปิดท้ายวันนี้ด้วยโค้ดดีโค้ดโดนเขาบอกไว้ว่า we are judged by what we finish not by what we start เราทุกคนถูกตัดสินจากเวลาที่เราเข้าสู่เส้นชัยไม่ใช่เวลาที่เราออกสตาร์ทนะครับ อย่าลืมกลับมาเอาดีเข้าตัวกันได้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์พร้อมกด subscribe ในทุกช่องทางที่คุณฟังรวมถึงกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆของคุณผ่านทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย สุดท้ายนี้ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของพวกเราทุกคนสวัสดีครับ
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, the moon and you.